คลิปนี้พามาส่องเด็กๆอัปเดต Weverse กันค่ะ ล่าสุดน้องชิกิต้ามาด้วยลุคสุดน่ารัก เมคอัพหุ่นปังมากๆเลยค่ะทำใจละลายเป็นลุคตอน fansign ที่ญี่ปุ่นนั่นเองนะ สามารถไป engage น้องชิกิต้ากันได้เยอะๆเลยนะคะเพื่อนๆ นอกจากนี้ค่ะน้องอาฮยอนก็มาอัปเดตรูปภาพ Weverse นะคะอาฮยอนก็คือสวยเซ็กซี่ทั้งหน้าทั้งผมได้หลากหลายสไตล์นะคะพร้อมด้วยน้องรุกะก็มากันรัวๆจ้าน้องอาสาก็มาเช่นกัน ความเคลื่อนไหวณช่วงนี้เท่านั้นนะคะแม่ๆว้าวคลิปงานแฟนมีตที่ไทยของ Baby Monster ออกมาแล้วล่ะค่ะหลังเวทีนั้นน่ารักมากมายตามมาชมโมเมนต์กันเลย เริ่มจากน้องชิกิต้านะคะ แฟนมีตที่ไทยวันแรกน้อง CANNY บอกน้องร้องไห้เพราะว่าที่นี่คือที่ไทยน้องประทับใจค่ะก็เลยร้อง
너무 감동받았어.
ไหนจะคุณแม่และก็ครอบครัวมาดูครั้งแรกนะคะ ตื่นเต้นก่อนแสดงอีกไอ้เต้า
태국이라서. <laughs>
และบนเวทีก็คือยิ่งร้องใหญ่เลยจ้า ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นบ้านเกิดของน้องนะคะ แล้วก็แบกความฝันไปต่างที่ต่างเมืองตั้งแต่เด็กนะคะ พอกลับมาแล้วก็ได้เห็นว่าโอ้โหมีคนรักหนูเยอะขนาดนี้ ใครๆก็ร้องไห้จริงไหมคะ
내일 안 울 거예요. 제대로 노래해 보겠습니다.
แล้วก็หลังเวทีดูความเป็นไทยแท้แบบร้อยเปอร์จริงๆค่ะน้องชิกิต้าโมเมนต์นี้น่ารักมากๆเลยค่ะน้องชี้นี่มีการบอกว่าซีนที่ร้องไห้มันขึ้นฟีดมาเยอะมากเลยค่ะ
이게 너무 많이 올라왔어요. 웃는 모습은 너무 동그라미 나와가지고.
แล้วตอนร้องไห้หน้ามันกลมอ่ะรู้สึกอายมากค่ะวันนี้เลยจะไม่ร้องไห้เด็ดขาดนั่นเองนะ
아, 너무 부끄러워요. 오늘 절대 안 울 거예요.
CANNY ก็แอบส่องทวิตเตอร์ปะเนี่ย เออ มอนสตี้เขาสำรวจแล้วหนึ่งนะเนี่ย ระวังให้ดีๆนะคะ ถ้ามีอะไร request CANNY น่าจะรับรู้กันทั่วหน้าละ น่าจะแอบส่องนะ แล้วปกคลิปนะคะ ก็คือแกงลูกสาว CANNY มากจ้า ต้องการ present การร้องไห้เลยทีเดียวนะเนี่ย แล้วก็อันเนี้ยค่ะจะเป็น fansign น้องน่ารักมากๆเลยนะ น้องมีความสุขค่ะ ตอนที่ได้เห็นแฟนคลับยิ้มตาปิดเลยทีเดียว แล้วก็จังหวะนี้ค่ะ โอ้ยสปอนเซอร์รักตายเลยนะคะ ถ้าจากขนาดนี้ถือติดไม้ติดมือนะจ๊ะเออ
<laughs> 펩시!
ก็เด็กขายของเก่งให้ทำยังไงนะคะ ตลกมากนะคะเนี่ย มีใครไปช่วยเหลือชิกิต้าอย่างคะเนี่ย ดื่มเป๊ปซี่จะทำให้ลูกของเราดีด ไม่ใช่เหล้าก็เมาได้ใช่ไหมคะ
있습니다. 십 분이요? 십 분이래요.
มีโมเมนต์มากมายหลากหลายเลยนะเพื่อนๆ นี่สมชื่อเจ้าแม่มีมเจ๊แคนไม่เคยทำให้ผิดหวัง
네. 네.
อันนี้ค่ะน้องชิกิต้าบอกว่าวันนี้ครอบครัวของหนูจะมาดูค่ะ วันนี้แม่จะมาดูเป็นครั้งแรกเลยค่ะ หนูต้องเตรียมใจให้พร้อม <laughs> เอ็นดู
가 처음 오는 거예요. 그래서 마음 준비해야죠.
น้องชีบอกว่าประทับใจมากๆค่ะ เพราะว่านี่คือประเทศไทย
너무 감동받았어.
พรุ่งนี้หนูจะไม่ร้องไห้แล้วค่ะ หนูจะร้องเพลงให้เต็มที่เลยค่ะ น้องชิกิต้าเก่งมากๆ เป็นการแสดงที่ไทยครั้งแรก น้องคงกลั้นน้ำตาไม่ไหวจริงๆ เข้าใจได้ค่ะ
태국이라서 <laughs> 내일 안 울 거야.
เรียกได้ว่าแทกุกไลน์ตอนได้กลับมาจัดแฟนมีตติ้งที่ไทยนะคะ ก็คือพี่แพรกับน้อง CANNY ก็กอดกันร้องไห้นะคะ ในเพลง Dream ซีนน้ำตาคือมันล้นออกมาทั้งหอเนาะเด็กๆเบมอนก็คือกอดกันกลมนะคะ และก็พี่ๆก็ปลอบน้องชิกิต้ากันใหญ่เอ็นดูมาก
If you keep them lullabies, cross out I've been the one to ride. From from I see you later, bye.
สามารถเข้าไปหวีดกันได้เลยนะคะ ที่คลิปล่าสุดที่เบมอนปล่อยออกมา ต่อมาพูดถึงน้องแพรกันบ้างนะคะ อันนี้ค่ะน้องแพรบอกว่าพอ CANNY ร้องทุกคนก็ร้องตามหมดเลย
솔직히 저희 막 다 울었어요. 처음에 치키타 울다가 저도 울고
ลูกาอาสาด้วยเบมอนรักกันมากๆเลยนะคะ ขอตัวไปร้องไห้แป๊บ
루카 아사도 울고 있었더라고요. <laughs> 그런 의도 없었는데. <laughs>
จังหวะนี้ค่ะน้องแพรตื่นเต้นนะคะ ที่จะได้แสดงต่อหน้าครอบครัว น้องก็บอกว่าวันนี้ครอบครัวและก็เพื่อนๆจะมาดูค่ะ ไม่ได้ตื่นเต้นแต่นั่นเลยค่ะ มือไม้สั่นแล้วใช่ไหมคะน้องแพร
오늘 친구들이랑 가족들 와요. 떨리는 거
และก็อย่างที่เห็นค่ะ ร้องเพลงเศร้าและก็บวกกับแฟนคลับมา support คนใกล้ชิดนะคะมา support น้องแพรก็อาจจะมีอาการตาปริมๆกันได้นะคะ อันนี้จะเป็นโมเมนต์งานทรายค่ะ น้องแพรตื่นเต้นยิ่งกว่าแฟนมีตติ้งอีกนะคะเนี่ยมีคนมาเยอะมากเลย
팬미팅보다 더 긴장했어요. 사람이 많아가지고.
รามีก็บอกว่าห้องมากแม่
정말
정말
น้องแพรคือเมาส์แบบออกรสออกชาตินะคะ หน้าตาออกมาหมดเลย หน้ามันเขี้ยวสุดๆส่วนน้องรามีก็คือคนไทยท่านหนึ่งมากเวอร์
팬미팅보다 더 긴장했어요. 사람이 많아가지고.
ต่อมาค่ะพูดถึงน้องอายอนนะคะ ในงานแฟนมีตติ้งที่ไทยมันจะมีอยู่ช่วงจังหวะให้ member พูดถึงความรู้สึกค่ะ
키타랑 리타 언니가 얼마나 한국에서 또 적응하는데 힘들었을까라는 생각이 들어서 꼭 박수 쳐주고 싶고
ในตอนนั้นนะคะ ในงานอายอนก็พูดถึงน้องชิกิต้าและก็น้องพริตาได้ซึ้งมากๆ จนน้องชีเก็บความรู้สึกนั้นนะคะ เข้าสู่เพลง Dream น้ำตาเคอะแตกไปยาวๆอย่างที่เห็นจ้า
And now let's start.
และบนเวทีก็อย่างที่เห็นค่ะว่าอายอนเป็นห่วงน้องชิกิต้าเสมอกลัวน้องจะร้องไห้อีกนะคะ ก็แท็กมือค่ะ แล้วก็น้อง CANNY ก็น้ำตาไหลเลยนะคะใน น้องอายอนบอกว่าพี่ร้องไห้อ่ะก็คือเป็นการเซลน้องแพรนะคะ น้องแพรก็บอกว่าจะรอจนกว่าอายอนจะร้องไห้ค่ะ พี่ก็คือรอเอาคืนแล้วหนึ่ง
아현이 우는 날까지 기다리겠습니다.
ต่อมาค่ะน้องโรราพูดถึงน้องโรรากันบ้างนะคะ คลิปงานแฟนมีตติ้งที่ไทยออกมาน้องหลังเวทีก็คือน่ารักสดใสนะคะ ยิ้มให้กล้องด้วยตัวจริงใครได้เห็นคงสวยมากใช่ไหมคะ ซึ่งงานทรายเห็นว่ามีคนเล่าว่าน้องโรร่าส่งยิ้มและก็ทักทายเล่นกับแฟนคลับแบบล้นหลามจริงๆค่ะดีใจที่มีคนไปเชียร์น้องเยอะๆนี่นะจังหวะเชียร์นะคะเรียกได้ว่าเป็นพี่สาวที่น่ารักจริงๆค่ะน้องโรร่าก็ฝากไป support น้องโรร่าได้นะคะที่คลิปที่ปล่อยออกมาล่าสุดเลย ต่อมาพูดถึงน้องรุกะอันนี้น้องรุกะกับน้องเพนะคะที่กรุงเทพมหานครยิ้มแป้นเลนตาแป๋วมากน่ารักมากๆค่ะดีใจที่น้องรุกะมาไทยนะ
안녕하세요.
안녕하세요.
지금 방콕에 왔습니다.
예.
ต่อมาน้องอาสาอาสากับน้องชิกิต้าก็ happy มากๆนะคะตอนที่อยู่ประเทศไทยโอ้ยดีเรียกได้ว่าเป็น roommate เป็น buddy นะคะน่ารักมากมาย
아, 태국 진짜 행복해.
และก็จังหวะนี้ค่ะดูเหมือนแมวหรือว่าน้องกระต่ายดีนะคะเนี่ย ซึ่งหนูชี้ค่ะสอนพี่อาสาพูดไทยด้วยนะคะเนี่ยอาสาพูดคำว่าทุกๆคนนะคะชัดมาก
คิดถึง
คิดถึง
ทุกคนนะคะ
ทุกคนนะคะ
เสียงน่ารักที่สุดเลยค่ะแล้วก็เต้นดีดกันจัดเลยนะทั้งสองคนนี้ตัวติดกันตลอดจ้ะเลี้ยงน้องชิกิต้ามากับมือใช่ไหมคะพี่อาสาอย่างไรก็ต้อนรับน้องอาสานะคะณประเทศไทยโอกาสหน้าไว้มาใหม่นะคะน้อง
아, 태국 진짜 행복해.
โมเมนต์นี้ค่ะตลกมากอาสาบอกว่านี่คือคู่แม่ลูกแต่ว่าน้องชีก็ปฏิเสธบอกไม่ใช่ค่ะเราคือเพื่อนรักกัน
이번에 룸메이트는 치사입니다. 치사. Mother and daughter예요.
สิ่งที่น้องชิกิต้าปฏิเสธมีอยู่สองอย่างนะคะนั่นก็คือน้องไม่ใช่ baby กับไม่ได้เป็นแม่ลูกกับพี่อาสาตลกมากอันนี้คำแปลนี่ก็จากแม่ๆเข้าเมาส์ต่อมานะคะ
아니에요. 사실 아니라고요. 저희는 twins.
Bestie예요.
ต่อมาค่ะมาดูโมเมนต์ของน้องรามีกันบ้างดีด้วยว่าตกแม่แม่ไทยไปเยอะมากเลยนะอย่างคลิปนี้ค่ะน้องแพรนี่ก็บอกว่าตื่นเต้นยิ่งกว่าแฟนมีตติ้งอีกค่ะ
팬미팅보다 더 긴장했어요. 어, 사람이 많
มีคนมาเยอะมากเลยน้องรามีก็บอกห้องมากแม่
จึงมาก
아가지고 정말
โอ้โหมีการซ้อมมีการสอนกันหลังเวทีนะคะน่ารักมากนี่ค่ะจังหวะนี้เบมอนน่ารักมากนะคะรักการมีอยู่ของแฟนคลับสุดๆรามีบอกว่าอยากตอบแทนแฟนคลับให้มากที่สุดนะคะเลยฝึกภาษาไทย
มาก
สวัสดีค่ะ นูรามิค่ะอินเดียไทย
และน้องกูคล่องหรือเลยนะในรถก็ได้ตอนนั้นคือฮือฮามากๆเลยค่ะตอนรามิมาไทยนะ
รู้จักนะคะ
ถึงมาก
와주시는 것만으로도 감사한데 저희가 보답할 수 있는 거는 최대한
โดนตกไปเต็มๆเลยเลยจ้ะแม่แม่พูดไทยเก่งเกินมาอยู่ไทยไหมคะเอ้ย
보답해드리고 싶어서 언어라도 조금이나마 외워봤어요.
เรียกได้ว่าแทกุกลายพวกหนูเป็นความภาคภูมิใจของแฟนคลับจริงๆนะคะขอบคุณที่อดทนไม่ละทิ้งความฝันของตัวเองนะเรียกได้ว่าน้องชิกิต้ามาอยู่ที่เกาหลีไม่รู้ทั้งภาษาวัฒนธรรมนะคะและก็มุ่งมั่นเพื่อความฝันเดียวใช้เวลาทั้งหมดเพื่อให้ได้มายืนตรงนี้แล้วก็เมื่อช่วงเวลาที่ฝันเนี่ยถึงอย่างยาวนานกลายเป็นจริงพวกน้องก็จึงปล่อยอารมณ์ที่ล้นทะลักออกมานั่นเองค่ะคือเพื่อนๆต้องไปดูซับซึ้ง มากๆเลยแม่อ้าวล่าสุดค่ะทุกคนแอนก็ฝากทุกคนนะคะ ไปชมเบื้องหลังคลิป Baby Monster See You There ที่ Bangkok กันด้วยนะ ฝากไป support นะคะ รักใครเชียร์ใครก็อย่าลืมเข้าไปหวีดลูกๆเด้อการแสดงในไทยครั้งนี้ทั้ง เจ็ด คนก็เก่งที่สุดเลย เป็นความภาคภูมิใจของแม่ๆแฟนคลับ
I were infinite, envisioned it just how I pictured it.
I get emotional and I let go.